นี่นะครับเป็นทักษะการวิ่งผลัด4 คูณ 100นะครับที่อยู่ในทักษะของการรับไม้ส่งไม้นะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้นักเรียนเข้าแถวตอนเรียงหนึ่งนะครับ ไม้หนึ่ง นะครับยืนที่ช่องวิ่งด้านซ้ายนะครับ และส่งไม้ด้วยมือขวา ไอตอนไม้สองยืนที่ช่องวิ่งด้านขวานะครับ แล้วรับไม้ด้วยมือซ้าย ไม้สามยืนชิดช่องวิ่งด้านซ้ายนะครับ รับไม้ด้วยมือขวา ไม้สี่ยืนชิดช่องวิ่งด้าน ขวานะครับและรับไม้ด้วยมือซ้าย โอเคนะครับตอนนี้ยืน ไปนะครับ ให้ ไม้หนึ่งนะครับ เป็นคนจัดมือให้ไม้สองก่อนนะครับ ว่าตำแหน่งอะไรนะครับ ให้กางนิ้วออกนะครับกางนิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันนะครับ แล้วก็กางนิ้วโป้งออกนะครับแบบนี้ครับ แล้วก็จำความรู้สึกนี้ไว้นะครับ แล้วให้ไม้สองหันหน้าไปแล้วก็แกว่งมือเหมือนวิ่งนะครับ แล้วพอไม้หนึ่งพูดคำว่ารับก็เอามือออกมารับนะครับโอเคเอามือไป พร้อมแล้วบอกเลยครับ
รับ
โอเคเหมือนเดิม ไม้สามก็เหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนกันกางนิ้วออกกางนิ้วโป้งออกนะครับโอเคพร้อมแล้วแกว่งมือออกไปเลยครับ
รับ
เหมือนกันครับแกว่งมือไป แกว่งมือไปพอได้ยินเสียงว่ารับค่อยเอามือออกมารับครับ
รับ
ครับเดี๋ยวให้ดูทักษะต่อเนื่องว่าเป็นยังไงนะครับเริ่มเลยครับ
รับ
ส่งไปนะครับส่งต่อได้เลย
รับ รับ
โอเคก็ประมาณนี้นะครับ